ครับพี่น้องครับ BAOKASET ครับ ตอนนี้ผมอยู่โซนงัวนะครับ ตลาดนัดงัวควายบ้านยางครับ ตำบล บุ่งไหม อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับขออภัยขอโทษหลายๆนะครับ หัวแต่มาเทื่อแรกครับกสิติดคัดจะหน่อยนึงครับจำซื้อบ่ได้นะครับผมโดยเฉพาะตำบลนะครับ นี่ก็เป็นโซนทางงัวครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ครับเสาร์ที่1มิถุนายน2567ครับยังบ่แม่นมื้อของตลาดงัวควายของจริงของแท้นะครับตก5 โมงกว่าๆแล้วครับงัวก็เริ่มทยอยมาขายนะครับ สามารถที่จะซื้อขายได้ตั้งแต่มื้อแลงวันเสาร์ครับ ครับเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับน่าจะเต็มเปี้ยหมองนี้เลยนะครับ โอ้ครับ มีชาโลเล่นำตัวหนึ่งครับใหญ่บึกเลยคุณอาคงไผ่น้อยชาโลเล่เนี่ย ฮะเอาสวัสดีครับผมคุยเหรียญจังหน่อยนึงครับหอยงัวเนาะ
ชื่อพ่อพลครับ
พอฝนบ่เหมือนบ่ครับอยู่ทางไหนครับบ้าน
กันทรมครับ
ก่อนทรมอยู่ทางศรีสะเกษ
เอามา3 ตัว
สามตัวมาพาผมไปเบิ่งจังหน่อยนึงครับเพื่อจะได้อัปเดตย่างมาตรงนี้ก็ได้ครับผมอยากรู้ราคาสิครับยังไอชาวเล่ตัวผูตัวนี้นะครับผมประเมินด้วยสายตานะครับเกินเครื่องตันพี่น้องตัวนี้ครับผมมั่นใจเลยเกินเครื่องแน่นอน
800อัพแล้วครับ
แม่นบ่
แม่น
คุณอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
65
65 65,000บ่
ครับ
ซื้อไปแล้วก็เอาไปขุนระยะสั้นอีกสัก5-6 เดือนเนาะผมว่าได้กำไรเด้นี่
3 เดือนกับ
ประมาณนี้แหละครับผมนี่ฮะเป็นเลือดเช่าเล่ก็ถือว่าผมว่าเลือดค่อนข้างสูงเลยครับตัวนี้ครับมีตัวนี้ครับนะคุณอาฝนตัวไหนครับ
ตัวแดงครับ
ตัวแดงเอ้าผมขออยากหูแล้วครับโอ้โห มีแต่ตัวบิ๊กๆเลยอะ ตัวนี้ ออก ครับผมกำลังคิดอยู่ Beef Master นะครับเนี่ยตัวนี้ชาโดเล่ครับฝรั่งเศสนะครับตัวนี้ Beef Master ทางอเมริกาตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่
43
43,000 พาดพี่น้องครับอีกตัวนึงเด็กข้างหลังมันวะชาวเล่หน่อยเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
33
33ครับพี่น้องครับผมนี่ฮะขอยอดเบอร์33โอ้ตัวนั้นนะครับเห็นแล้ว นะครับ คุณนายยังเหลืองัวเรื่อยๆอยู่บ่
เหลืออยู่ครับว่า
จำเบอร์โทรเจ้าของใดบ่คนต้องถามก่อน ฮะ
06 061 048 8368ครับ
อยู่กันทราล่มครับพี่น้องครับเพื่อกับสิมีงัวเรื่อยๆเนาะคือพี่น้องอยู่ทางโซนนั่นนะครับอยากได้งัวยังไงก็ติดต่อคุณนาหอยฝนได้นะครับผมขอบคุณครับคุณนาครับ แถวนี้มีแต่ใส่ใหญ่ๆครับอู้มีชาโลเล่นะ หัวสีทองเลย นี่ครับโซนงัวครับพี่น้องครับผม ขออนุญาตย่างไปทางนี้กันแล้วกัน แวบๆลบไป โอ้ คืออยู่ครับท่าน <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ปาดเองนะครับซื้อมาเลยวะ ครับนึกว่าเมืองอุบลเมืองนักปราชญ์เพื่อนว่าจะสั่นวะครับ
มาไกลครับมาไกล
น้องลาเอาหยังมาขายมานี่
ได้
คุยกันเว้ย
ครับได้งัวมาสี่ ห้าตัวครับ
อยู่ทางไหนเอาให้อยากหูราคาอยากอัปเดตให้ซื้อเลยล่ะ
สามนงถาบสุรินทร์ครับ
บ่
ได้ขายสองเหลือสาม
อันนี้ขายแล้วมันบ่ครับ
ครับงัวผู้
อัน ตัวผู้ตัวนี้อยู่ในต้นนี้
งัวผู้ขาย
เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
15,500ครับ
กำลังวิดีโอคอลหาลูกกันบ่
ครับ
เดี๋ยว
ตื่นครับ
ต้องเช็คอินเด้คือผมเด้
เช็คอินอยู่ครับ
เดี๋ยวสิได้หูเดี๋ยว <laughs> หยอกหยอกหยอกอันน้องลาซื้อหยังซื้อเหรียญซื้อหอยหยัง
ชื่อเล่นห้อยโบครับ
โบเนาะ
ครับ
มีงัวเรื่อยๆบ่อยู่ทางโซนสุรินทร์
โซนสุรินทร์เขาทุกนัดอยู่ครับ
เอาทางนั้นไอ้ให้ฝากเบอร์โทรในช่อง YouTube BAOKASET เนี่ยเพื่อมีคนโทรหา
ครับได้ครับ
ครับผม
065 338 5136ครับ
ครับผมมันมานะครับผมมาบ่ต่างกันเฮามาไกลคือกัน <laughs> ขอบคุณครับผม
ครับครับ
นี่ครับราคา15,000พี่น้อง ครับผม พี่น้องครับอยู่ท้ายเลยครับผมแต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นมื้อจริงเด้มื้ออื่นเช้าครับเพิ่นว่าเต็มเปี้ยนี่เลยผมมาใหม่นะครับอยู่ท้ายนี่ครับของหน้าเพิ่นครับผมสวัสดีครับผมโอ้ยเอิ้นเอื้อยก็ได้หรอมัน <laughs> หน้าหรอก อันนี้ห้อยหยังครับผมซื้อเลนก็ได้ครับพี่
ชื่อฟุกค่ะ
ฮะ
ชื่อฟุกค่ะ
พี่ฟุกเนาะครับเนาะ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นเอางัวผมอยากหูราคาแม่ตัวนี้เพิ่นมีงัวพื้นบ้านครับพี่น้องเนาะงัวกีปอบ้านเฮานี่แหละครับ เอาตัวแพงสุดเท่าไหร่เอาซี่ให้ผมมึงแหน่ตัวแพงสุดอยู่นี่
13,000
ตัวนี้13,000 บาทนะครับเป็นแม่เนาะ ครับงัวแม่ครับผมนี่คือ13,000 บาทครับผมโอ้ ครับออกสีเทาๆสักหน่อยนึงตัวถูกสุดนะครับ เอาสีเลย
โตดำ
ตัวดำบ่ตัวดำราคาเท่าไหร่ครับ
15,000ครับ
โอ้ครับ15,000บ่แม่น5,000เลย
500
15,000ซื้อๆนะครับผม
ตัวนี้เอา13,000ครับ
13,000ราคาก็คือ หมื่นต้น
หมื่นต้นๆครับห้องต่อได้ครับ
เดี๋ยวอยู่บ้านยังหลายอยู่ป่ะครับ
หลายครับ
แพนตามาฝากเบอร์โทรให้คุณลุงไว้นะ เอาเจ้าของอยู่ไสนี่บ้าน
อยู่บุญทลีครับ
อยู่บุญทลิกเนาะยังเหลืออยู่เรื่อยๆบัดนี้
มีเรื่อยๆครับ
บัดนี้ของเจ้าของนี่คือสิเป็นแนวบัดนี้แมันบ่ครับเป็นงัวไทบ้าน
งัวก็มีครับงัวเทือกใหญ่ก็มี
อ๋อ
เอางัวโค้งครับ
มีหลากหลายว่าซั่นเนาะครับ
สั่งได้ครับ
สั่งได้เนาะอยู่โซนบุญทลิกอย่างเอาฝากเบอร์โทรนะครับแพนตา
093 482 1789
ครับผมโทรหาน้องเพื่อได้ครับผมกับคุณแม่เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมครับนี่ครับพี่น้องครับนะครับ อีกขั้นหนึ่งฮะหัวแต่ดับเครื่องครับ บิ๊กใส่เลยครับนี่ใส่บักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าข้างในมีจักตัวครับเดี๋ยวถามน้องหลาเบิ่ง สุดยอดเลยเดี๋ยวมันเปิดเบิ่งเห็นชัดๆเลยเนี่ย ประเมินโดยสายตา800 900โล อีกใส่สองครับพี่น้องครับปึ๊บโอ้โห ตัวนี้ลูกหลานพี่น้องไอหูจักบ่ บอกเลยแต่ว่า สุดยอดเลยพี่น้องโครงสร้างดีมากเลยเอาไปคุ้มฝูงยังไงเลยนี่ ไงครับ หูน่ะเห็นผู้สาวว่าไดเด้ดมอย่างเดียว ว่าแล้ว อันน้องครับตัวนั้นเปิดไว้เท่าไหร่หูบ่ คู่กันบ่เปิดไว้คู่เลยบ่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ 120,000ครับพี่น้องครับเพิ่นอยากขายแพ็คคู่เลยครับตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะตัวที่ผมทายเมื่อกี้นี่ครับกับ ตัวบามันตัวนี้ป๊าดหาไม่ได้เลยวะ เนื้อเต็มเปียเลยครับพี่น้องครับผม 120,000กับตัวละ60,000ครับพี่น้องครับ ครับอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ เพิ่น เปิดไว้คู่ครับ120,000เลยครับ เต็มเปียเลยครับเนื้อหนัง โอ้ บิ๊กใส่เลย ใส่ใหญ่ซ้ำกันเลยครับเนาะ ใหญ่ซ้ำกันเลยครับตัวนั้นแดงเลย <laughs> นะครับอยู่ตรงต้นไม้ครับ ผู้ใดอยากได้งวดตัวใหญ่เนาะ ไปคุ้มฝูงได้เลยนะเนี่ย นี่ฮะหัวแต่ลงมากครับ ลงมากก็มีคนมาจับจองแล้วครับ ครับ นี่มาพอวัยรุ่นครับวัยรุ่นเจ้าถิ่นครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่วัยรุ่นเจ้าถิ่นมาทักทายครับ แต่ถือว่าเป็นมิตรภาพที่สุดยอดเลยครับอันนี้คือเข้ากับ เฮ็ดธุรกิจให้ยังอยู่นี่เลยซื้องัวขายไปแม่นบ่ครับมาใส่ครับทั้ง3คนนี่ ตะการพืชผลมาไก่อยู่บ่มื้อนี่ มื้อเช้าก็อยู่อีกแม่นบ่ครับ นอนตลาดเลยนะครับซื้อขายซื้อไปขายมาครับนี่คือห้อยของแท้เลย ครับผมส่งๆกันมานะครับผมขอบคุณครับผมน้องลาครับถึง3คนมาทักทายครับอาจารย์ว่า อันถ่ายรูปละลอยผมแนวแต่นะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปกดไลค์ได้ครับผมยินดีครับ โอเคครับพี่น้องครับ แห้งคำแห้งคนหลายครับถึงแม้ว่ามื้อนี้สิบ่แม่นมื้อจริงเนาะมื้ออื่นเช้าจังมาอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศอยู่นะครับบ้านยางครับ ตำบล บุงไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับขอบคุณตามรับชมคลิปนี้ครับบรรยากาศครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ